Five, four, three, two, one.
ชมรม To Be Number One โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ได้น้อมนำพระปณิธานในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาดำเนินงานภายใต้คำขวัญที่ว่า เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด จัดตั้งชมรม To Be Number One ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน การดำเนินงานชมรม To Be Number One ดำเนินงานภายใต้หลักสามกและสามยุทธศาสตร์ของโครงการประกอบด้วย กที่หนึ่งกกรรมการ คณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น นายอำเภอกระนวน และคณะกรรมการดำเนินงานได้มาจากการคัดเลือกตัวแทนทุกห้องเรียน มีวาระหนึ่งปี คณะกรรมการมีการประชุมเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อรายงานความก้าวหน้า ปัญหาอุปสรรคในการทำงานของคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ เพื่อนำมาปรับปรุงในการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพ โดยมีการกำหนดวาระการประชุมบันทึกรายงานการประชุม กที่สองกกองทุน ได้จัดตั้งกองทุนเพื่อนำรายได้มาหมุนเวียนใช้จ่ายในการจัดกิจกรรมให้กับสมาชิก มีบัญชีกองทุนแยกอย่างชัดเจน มีการเปิดบัญชีชมรม To Be Number One กับธนาคารกรุงไทยสาขากระนวน มีเงื่อนไขในการเบิกจ่าย โดยคณะกรรมการสองในสาม ซึ่งกองทุนได้มาจากสองส่วนหลักๆ ได้รับงบสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น นายอำเภอกระนวน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองโน กำนันตำบลหนองโน นอกจากนี้เรายังมีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าจากสมาชิกชมรมของเราเอง เช่น เหรียญโปรยทาน กระเป๋าแฮนด์เมด น้ำฟักข้าว จำหน่ายไข่ไก่ที่ตลาดนัดบ้านหนองโน เพื่อจำหน่ายหารายได้เข้าชมรม และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีมติเปิดร้าน To Be Number One Shop เพื่อหารายได้ตลอดจนจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของสมาชิกอีกหนึ่งช่องทาง กที่สาม กกิจกรรม การดำเนินงานตามสามยุทธศาสตร์หลักของโครงการ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การรณรงค์ปลูกจิตสำนึกสร้างกระแสนิยม ที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการรับสมัครสมาชิกใหม่ประจำทุกปีการศึกษา สร้างกระแสผ่านสื่อ ดี เจ To Be Number One และที่เป็นกระแสได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีคือ Facebook และกลุ่มไลน์ จัดกิจกรรมเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด ร่วมกับเทศบาลตำบลหนองโน และอำเภอกระนวน ได้จัดนิทรรศการในวันกิจกรรมรณรงค์งดสูบบุหรี่ วันต่อต้านยาเสพติดโลก รวมถึงประเพณีบุญบั้งไฟ ยุทธศาสตร์ที่สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน ได้จัดทำโครงการเพื่อเสริมและสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่สมาชิก เช่นการเข้าค่ายคุณธรรมนำชีวิตของนักเรียนใหม่ ค่ายทักษะชีวิต กิจกรรมส่งเสริมและสร้างสรรค์พัฒนาศักยภาพนักเรียน ร่วมแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คน To Be Number One อบจ.ขอนแก่นครับ ต้านยาเสพติดครั้งที่ ห้า หก และ เจ็ด นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมความดีมีจิตสาธารณะสำนึกรักบ้านเกิด โดยสมาชิกชมรมออกพัฒนาหมู่บ้านในทุกวันศุกร์ เรายังมีค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกลุ่มเสี่ยง นักเรียนที่ตรวจพบสารเสพติด จะได้รับการช่วยเหลือจากแกนนำชมรม To Be Number One และมีโอกาสศึกษาต่อเพื่อกลับตัวกลับใจคืนความดีสู่สังคม ตามโครงการใครติดยายกมือขึ้น และเชิญชวนสมัครผู้ที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการ ปีนี้เรามีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สิบหก คน โดยมีครูที่ปรึกษาและครูแนะแนวให้คำปรึกษา ถ้าเกินความสามารถของครูแนะแนว ก็จะรายงานผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อส่งต่อโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวน เพื่อให้การบำบัดรักษาและช่วยเหลือต่อไป โดยมีเพื่อนๆที่ได้รับการบำบัดและคืนมาเป็นคนดีสู่สังคมจำนวน สิบหก คน การดำเนินงานของศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ตามแนวคิด ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว เป็นศูนย์เพื่อนใจที่สมาชิกทุกคนสามารถเข้ามารับบริการตามความสนใจ มีตารางให้บริการ โดยมีอาสาสมัครให้บริการเพื่อนๆวันละสองคน มีการให้คำปรึกษาผ่านหลายช่องทาง เช่น แชท เฟซ และ ไลน์ สำหรับคนที่ไม่มีโทรศัพท์ เรามีกล่องไว้รับฟังปัญหาต่างๆของสมาชิก โดยที่สมาชิกไม่ต้องลงชื่อ อาสาสมัครศูนย์เพื่อนใจจะมารวบรวมว่ามีปัญหาอะไรบ้าง และจะตอบปัญหาโดยผ่านเสียงตามสาย นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม เป็นกิจกรรมที่จัดทำขึ้นเพื่อให้สมาชิกมีเพื่อนคู่หูคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เวลามีปัญหาต่างๆ ปัจจุบันมีคู่หู To Be Number One สิบ คู่ ผลออกมาก็คือทั้ง สิบ คู่จะดูแลช่วยเหลือกันและกันได้ดี จากการประเมินความพึงพอใจในการดำเนินงานของชมรม โดยมีการประเมินความพึงพอใจของสมาชิกอยู่ในระดับดีถึงดีมาก ยุทธศาสตร์ที่สาม ยุทธศาสตร์การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรม To Be Number One มีการออกไปขยายผลให้กับโรงเรียนหนองโนวิทยาคาร โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสี่ บ้านกุดโงง และโรงเรียนบ้านผักหนาม ยังมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชมรม To Be Number One Panasonic จังหวัดขอนแก่น และโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นอีก ยี่สิบ โรงเรียน ความภาคภูมิใจสูงสุดของชมรม To Be Number One โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์เป็นตัวแทนจังหวัดขอนแก่น ผ่านการคัดเลือกเข้าแข่งขันระดับประเทศ ประเภทสถานศึกษาดีเด่น ระดับมัธยมศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดขอนแก่น และในปีที่ผ่านมาชมรม To Be Number One ชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลรายการชอทวีจูเนียร์คัพปีที่ เจ็ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นรางวัลที่เราภาคภูมิใจ และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันกีฬาฟุตซอลอบจ.ขอนแก่นคัพต้านยาเสพติดครั้งที่ เจ็ด และภาคภูมิใจยิ่งขึ้นไปอีกคือ เราได้รางวัลผู้ยิงประตูสูงสุดดาวซันโว โดยรับถ้วยจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ในปีนี้สมาชิกชมรมเรายังเป็นตัวแทนสโมสรฟุตบอลขอนแก่น เอฟ ซี รุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปีจำนวน สี่ คน รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีจำนวน เก้า คน และรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีจำนวน หนึ่ง คน เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลลีกเยาวชนแห่งชาติ สองพันสิบเก้า อีกด้วย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรามีแผนงานโครงการที่จะพัฒนาชมรมให้ก้าวสู่ความเป็นหนึ่ง มีความมั่นคงยั่งยืนต่อไป รวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด โครงการ มีเป้าจะขยายเครือข่ายสู่สถานศึกษาต่างๆในอำเภอเราให้ครบทั้ง สิบ แห่ง แล้วเราจะรวมกันเป็นเยาวชนหัวใจเข้มแข็ง กล้าแสดงออก แข็งแรง สดใส ห่างไกลยาเสพติด ชมรม To Be Number One โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์จะก้าวเดินต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ และจะขอเป็นชมรม To Be Number One ดีเด่นให้ได้ โดยคำขวัญที่ว่า เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด